เลือดสุพรรณเคยหาญในการศึก เยี่ยมพึก กล้าสู้ไม่รู้นี้ไม่ครันครามขามใจต่อภัยรีผู้ใดมีมีดพระว่ามารบ
สวัสดี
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 ค่ะท่านผู้
ครับท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ชมสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับพี่
ค่ะพี่
สวัสดีคร
นุชสวัสดีครับพี่อาจ
อาสวัสดี
ับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่วินวันนี้รายการของเราก็มาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะ
สดชื่น
ครับผม
คะ มาอยู่ที่วัดชัยนาวาสเลยนะเนี่ยตอนนี้
ครับในตัวเมืองสุพรรณบุรีครับ
สโลแกนรายการเราว่าไงพี่อาจ
โอ้หัวใจพร้อมให้และแบ่งปัน
พี่วิน
พร้อมกับรู้รักสามัคคี
ใช่เลย
ถูกต้องครับ
วันนี้นุชมีปัญหาและคำถาม
ฮะมีปัญหา
แต่เช้า
ใช่ใช่จะมาถามพี่อาจพี่วิน นะ
หมูมาเลยมาเลยจัดมา
อะไรศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรี
ได้เลย โอ้ในสุพรรณบุรีก็หลวงพ่อโตวัดป่าเลไล
ใช่ใครหล่อที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรี
ขุนแผนแสนหล่อ
แล้วใครรวยที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ต้องขุนช้างแสนรวยไง
เอ้ยเก่งมากเลยเนี่ยตอบได้เนียบมากเอาอย่างนี้เดี๋ยวนุชจะถามเร็วๆนะแล้วพี่อาจพี่วินต้องตอบให้ได้
เออ โอ้ ได้ เอามา
ปัญหาเยอะ
นะ
เลยถามมาเลย
ปัญหาเยอะปัญหา
ชัวร์
ถามมาเลย
เยอะมาเลย
ถามเร็วตอบเร็ว
ชัวร์นะ
มาเลยมาเลย
ถามเร็วตอบเร็วถามมา
อะไรศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรี
หลวงพ่อโตวัดป่าเลไล
ใครหล่อที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรี
ขุนแผนแสนหล่อ
ใครรวยที่สุด
ก็ขุนช้างแสนรวย
เอ้ยถูกต้องสาลี่อร่อยที่ไหน
นี่เลยสองพี่น้อง
ผิด
อู่ทอง
ผิด
อย่างนั้นนี่เลย
ที่ไหน
ศรีประจัน
ผิด
สามชุกอ่ะ
ผิด
มันยังจะมีที่ไหนอีกเรา
อร่อยที่ปากไง
ว่า
โอ้
ฮะ
อร่อยที่ปาก
โอ้ ไม่ไปให้ตอบอะไรเยอะแยะ
เล่นซะโอ้โห งง
อร่อยที่ปากอยู่แล้ว
แค่นี้ก็ยังจะเอา
ถามใหม่ถามใหม่ ถามใหม่ดีกว่าอย่างนี้
แก้ตัวแก้ตัว
ทำไมอะแก้ตัวเหรอจะขอแก้ตัว
โอ้แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัว แก้ตัวทีนี้รู้แล้ว
สาลี่อร่อยที่ไหน
โอ้ยแก้ที่ปากไงโ
เอ้
ใช่แล้ว
อ้
ยเก่ง
เที่ยวนี้
ยรู้แล้ว
อ้าวต่อไปไม่อะไรที่ใหญ่ที่สุด
ไม้ที่ใหญ่ที่สุด
ไม่อะไรวะ
อ๋อรู้แล้ว
อะไร
ไมโครโฟนรถป่าเลไล
ใช่แล้วใหญ่ที่สุดแล้วล่ะ
ผิด ผิด
อ้าว
ผิด
มันจะผิดได้ยังไงเรา
ก็มันผิดอ่ะ ไม่อะไรใหญ่ที่สุด
ก็จะไปเอาใหญ่ใหญ่กว่านี้วัดป่าเรไรใหญ่ที่สุดแล้ว
ไม่ งั้นพี่นุว่าใบอะไรอ่ะ
เอาไปละ
เอ้าไม่ที่ใหญ่ที่สุดก็ไม่กออย่างไง
ฮะ
ไมกออย่าง
ไม่ก็อย่างอะไรไม่ก็อย่าง
ไม่กออย่างไง
มันคืออะไรไมกออย่างเนี่ย
คืออะไร
ไม่กออย่างก็คือมังกรใหญ่ไง
โอ้โห
อ๋อโถมังกรใหญ่ในสุพรรณนี่เองโอ้ตาย
เล่น หักกันอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห
ใช่
โอ
แน่นอนเนี่ยตามไม่ทัน
เดี๋ยว้เถอะเดี๋ยวเถอะ
อยู่ไม่สุขเขามารุกแดงกระหนำให้ชอบ
วันนี้รายการขอผ่านท่านผู้ชมไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับเมืองที่มีแต่ของดี แนะนำให้มากันตั้งแต่เช้าเลยนะครับถ้าว่าจะมาตามที่รายการเชื้อเชิญจะได้สัมผัสวิถีชีวิตที่ท่านอาจจะลืมไปแล้ว แนวบ้านๆเรามาเริ่มต้นเที่ยวกันจังหวัดสุพรรณบุรีแบบสยามปันสุขแบบที่ทัวร์เขาไม่พาไปนั่นแหละตามสไตล์ถนัดของเรา
เลือดสุพรรณเคยหาในการศึก เยี่ยมพึก กล้าสู้ไม่รู้นี้ ไม่ครันครามขามใจต่อภัยรี
อันดับแรกเน้นนะครับให้มาถึงก่อน 7 โมงเช้า จะพาไปไหว้พระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แล้วทำไมต้องมาแต่เช้าล่ะเดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังนะครับ วิธีเดินทางเราก็มาเลยนะครับตามทางหลวงแผ่นดินถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพก็วิ่งมาเลยครับ มาสุพรรณถึงตัวเมืองสุพรรณให้เลี้ยวรถตรงหอนาฬิกาบอกคนขับเขาเลยนะครับว่าให้เข้ามาที่ถนนพระพันวษาตำบลท่าพี่เลี้ยง นะพอมาถึงเข้ามาแวบเดียวนิดเดียวเท่านั้นนะครับจะพบวัดชัยนาวาส จอดรถที่วัดเลยครับ เราจะเริ่มต้นกันที่นี่อ้อลืมบอกไป เขาไม่เสียค่าที่จอดรถนะครับจอดฟรีไม่มีคนเก็บเงิน <laughs> เพราะว่าเป็นที่จอดของวัดครับแต่ต้องเน้นนะ อย่าลืมนะให้มากันตั้งแต่ช่วง 7 โมงเช้านะครับเพราะว่า มาไหว้พระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสร็จ จะได้ไปเดินต่อตลาดเช้าข้างวัดชัยนาวาส หากมาสายตลาดเช้าเขาก็จะวายครับ วายนะแปลว่าแม่ค้าเขากลับบ้านไปหมดจะอดเดินตลาดนะสิครับ ทำไม จังหวัดสุพรรณบุรีถึงมีพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประดิษฐานหลายแห่งหลายที่ สันนิษฐานว่าก็คงสืบเนื่องมาจากว่าชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนั้นส่วนใหญ่นับถือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นอย่างมากจึงมีศาลหรืออนุสรณ์สถานของพระองค์กระจายอยู่มากมายทั่วทั้งจังหวัดสร้างไว้เพื่อสักการะพระองค์โดยสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อประเทศไทยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทยภายหลังที่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งเมื่อพุทธศักราช 2112 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2127 พระองค์ทรงได้ประกาศอิสรภาพกรุงศรีอยุธยาไม่อยู่ใต้การปกครองของพม่าหลังจากที่ถูกพม่าปกครองมาเป็นระยะเวลายาวนานถึง 15 ปี
แต่ที่สุพรรณบุรีนี้เนี่ยก็จะมี บุคคลสำคัญมาก สำหรับ ชีวิตของคนไทยเรา ถ้าเป็นคนไทยเรารุ่นเก่าเราก็ต้องรู้จัก ไม่ใช่แค่รู้จักนะเราทั้งเคารพและรักท่าน หลวงพ่อกำลังพูดถึง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะ ซึ่งถ้าเราไปสุพรรณเราก็จะเห็นหลายที่ หลายแห่ง ที่ยังคงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ให้เราได้เห็นและได้ระลึกนึกถึง และบางที่เราอาจจะสังเกตเห็นว่าก็จะมี ไก่เป็นจำนวนมากนะ ไก่นี่หมายถึงไก่ที่เขา ปั้นหรือเขาหล่อขึ้นมาจากปูน ก็เป็นไก่ชน ตัวเล็กบ้างใหญ่บ้าง ซึ่งเด็กรุ่นหลังก็อาจจะไม่เข้าใจหรือว่าไม่รู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ คนไทยเรา รุ่นปู่ย่าตาทวดเรา มีความรัก เคารพ ต่อองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพราะอะไร ถ้าเราพูดถึง เรื่องของการ รบกับพม่า เกิดสงครามครั้งแล้วครั้งเล่าในยุคสมัยก่อน คนไทยเราจะจำสงครามยุทธหัตถี ซึ่งก็เป็นสงครามครั้งใหญ่ที่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ชนช้าง ที่ จังหวัด สุพรรณบุรี มีอนุสาวรีย์ อยู่ที่ดอนเจดีย์หลวงพ่อก็เคยไป แล้วก็ไปโปรดญาติโยมทุกๆปีนะ พอเรามองดูก็จะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ ความภาคภูมิใจ ในองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ท่าน ทรง รักษาเอกราชกอบกู้บ้านเมืองของเราเอาไว้
วิน ไหว้ไก่ทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้ไหว้ไก่
ยังบอกไม่ได้ว่าก็เห็นไหว้ไก่อยู่เมื่อกี้เนี่ย
อืม
ไม่ใช่ผมไหว้
อ้าว
รูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นี่แหละที่นี่แหละ ที่ผมพามาเนี่ย
ที่เนี่ยนะ
ที่
เอาละผมต้องเราไหว้ไก่ปะโถ
นี่เขาเป็น อนุสรณ์
อ่า
ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ใช่ครับใช่ครับที่นี่แหละ
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ใช่ครับที่นี่แหละ
อ๋อ
แล้วที่เห็น
อยู่ในเมืองสุพรรณนี่เลยใช่
ใช่ที่เห็นเอาไก่มาเยอะๆนี่คือเขาแก้บนไง
ใช่ มาถวายมา
มา
อ๋อมา
ถวาย
ถวาย
ถวายใช่ใช่
อยู่ไม่สุขเขามารุก
เมื่อเราสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแล้ว พวกเรา ก็ข้ามถนนเลยสิครับเนี่ยข้ามเลยข้ามถนนไปที่ตลาดเช้าข้างวัดชัยนาวาสแหมอยากไปมาตั้งนานแล้วนะไปไปไปด้วยกันเดินไปนิดเดียวครับชาวบ้านเห็นไหมนะครับมากันเยอะมีทั้งคนซื้อมีทั้งคนขายเป็นตลาดที่ขายประจำทุกวัน เป็นตลาดช่วงเช้าถ้าเลย9 นาฬิกานะครับไม่มีแล้วครับแม่ค้าเขาเก็บของกลับกันไปหมดแล้วครับใครมาช้าจะไม่เห็นไม่ได้มาซื้อของที่ตลาดเช้าแห่งนี้สินค้านะครับอุ้ยก็มีทั้งของกินของใช้มากมายอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ถึงตัวตายอย่าเสียดายชีวิตเลย มาเถอะเว้ยพวกเรากล้ามาประจน
เราเดินกันต่อมาอีกนะครับมาตามถนนมาลัยแมนอุ้ยเดินมาก็ไกลหน่อยนะขึ้นรถดีกว่าขึ้นรถตามถนนมาลัยแมนจากวัดชัยนาวาสไม่กี่กิโลหรอกครับนะนิดเดินแต่ถ้าอยากออกกำลังกายเอาเดินไป นะก็จะถึงวัดป่าเรไรวรวิหารครับเป็นวัดเก่าแก่ตั้งอยู่ที่ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีของเราเนี่ยแหละครับอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำสุพรรณบุรีชาวบ้านทั่วไปเรียกวัดแห่งนี้ว่าวัดป่าครับ ภายในวิหารก็จะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโตปางป่าเลไล
พี่นุชพามาที่ไหนเนี่ย
อ้าวก็นุชบอกแล้วไงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในเมืองสุพรรณ
อ๋อ
ใช่
วัดป่าเลไลหลวงพ่อโตใช่ไหม
อะไร ใช่
นำให้ชอกช้ำ แสนอนาถชาติไทยเอ่ยเขาเคียนข้าเพราะว่าเห็นเป็นเฉลยจะนิ่งเฉยอยู่ทำไมพวกไทย
ถ้ามาเมืองสุพรรณ ถ้าไม่ได้มาแวะมากราบไหว้ หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลวรวิหารแห่งนี้แล้วล่ะครับ ก็เหมือนมาไม่ถึงเมืองสุพรรณ ด้วยที่ว่าที่วัดป่าเลไลวรวิหารเป็นวัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานโดยเฉพาะหลวงพ่อโตนี่แหละครับเป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไลศิลปะสมัยอู่ทองสันนิษฐานนะครับว่ามีอายุมากกว่า 1,000 ปีโอ้โห 1,000 ปีนะ
อยู่ไม่สุขเขามารุกแดงกระหนำให้ชอกช้ำแสนอนาถชาติ
เราเดินทางต่อมาอีกครับ มาตามถนนสายมาลัยแมน นะจากวัดป่าเลไลวรวิหาร มาอีกทีนี้ต้องนั่งรถแล้วล่ะครับเพราะมาไกลถึง30 กิโล มาที่อำเภออู่ทอง มาทำไมครับ มานมัสการพระใหญ่กันครับ ใหญ่จริงๆนะองค์เนี้ยใหญ่จริงๆย้ำเลยนะครับพระใหญ่จริงๆ
อันเมืองไท เป็นของไทยใช่ของ
พระพุทธรูปที่เห็นอยู่ด้านหลังดิฉันเนี่ยนะคะ เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากภูเขาทั้งลูกเลยนะคะพี่อาจ
ครับ
โอ้ใหญ่มากเลยอ่ะไม่เคยเห็น
เท่าที่เห็นนะเท่าที่เห็นพระพุทธรูปแกะจากภูเขาที่สมบูรณ์นะ ผมเห็นว่าใหญ่อะ
ที่เนี่ยเนาะ
ใช่ใหญ่ยังไม่มีที่ไหนใหญ่กว่านี้เลย
โอ้อยู่ที่ไหนพี่วิน
อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
โอ้วิ่งไม่ไกลเลยนะคะจากอำเภอเมืองมาถึงที่นี่30 กิโลเอง
30 กิโล
ที่ท่านเห็นอยู่ในภาพนี่นะครับคือพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิหรือหลวงพ่ออู่ทองครับ โอ้องค์ใหญ่จริงๆครับประดิษฐานณพุทธมณฑลประจำจังหวัดสุพรรณบุรีเขาทำเทียม เขาทำเทียมเนี่ยเป็นชื่อนะฮะเป็นชื่อตำบลนะครับ อยู่ในอำเภออู่ทอง เดี๋ยวคนอื่นจะนึกว่าเขาเอาไฟเบอร์กลาสมาทำภูเขาไม่ใช่นะครับชื่อตำบลเขาทำเทียมอำเภออู่ทอง เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากภูเขาทั้งลูก สามคนสยามปันสุขชุดไทยวัยเก่าพูดเหมือนกันเลยครับท่านผู้ชมว่า ถ้าท่านผู้ชมมาจังหวัดสุพรรณบุรี ไม่ได้มาที่นี่ละไม่ได้จริงๆเลย พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุนับพันปีก็ต้องหลวงพ่อโตที่เราพากันไปไหว้เมื่อสักครู่ที่วัดป่าเลไลวรวิหาร ถ้าพระสร้างใหม่เป็นพระบูชาเป็นพุทธานุสติ ก็ต้องพระใหญ่ที่อู่ทององค์นี้แหละครับ พระธรรมพุทธิมงคลหรือท่านเจ้าคุณสะอิ่งสิริจันโท เจ้าอาวาสวัดป่าเรไรวรวิหารเป็นผู้ดำริโครงการนี้ สร้างมาหลายปีด้วยบารมีของท่านด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของชาวพุทธ การก่อสร้างจึงดำเนินงานมาได้เป็นงานใหญ่ไม่ใช่จะมีเพียงพระพุทธรูปที่เราเห็น นั่งสมาธิองค์นี้องค์เดียวเท่านั้นนะครับอนาคตจะสร้างพระพุทธรูปปางอื่นๆในบริเวณนี้อีกด้วยมั่นใจว่าน่าจะเป็นสถานที่สัปปายะในการปฏิบัติธรรมะอีกแห่งหนึ่งโอ้ ทางรายการขออนุโมทนาในกุศลผลบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุ
เขาเคียนข้าเพราะว่าเห็นเป็นเฉลย จะนิ่งเฉยอยู่ทำไไม่พวกไทยเรา
การสร้างพระหล่อพระเนี่ยอานิสงส์ ที่ สำคัญมากๆเลยก็คือว่า เราเกิดชาติใดภพใดเราก็จะได้อยู่ในแผ่นดินที่มีพระพุทธศาสนา การได้เกิดในแผ่นดินที่มีพุทธศาสนาตั้งอยู่นี่คือโอกาสสำคัญของชีวิต เราเปรียบเทียบง่ายๆว่า คนในอีกซีกโลกหนึ่งที่เขาไม่รู้จักพุทธศาสนาเนี่ย แน่นอนว่าเขาก็ แทบจะไม่มีโอกาสเลยนะที่จะได้พ้นจากความทุกข์ในการเวียนว่ายตายเกิดเพราะเขาไม่มีโอกาสที่ได้เรียนรู้ ในเรื่องของอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นจริยธรรมสูงสุด และเป็นประโยชน์สูงสุดต่อชีวิตของมนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้ หลวงพ่ออยากจะชี้ให้เห็น สัก 2-3 จุดเท่านั้นเอง จุดแรกคือชีวิตคือโอกาส โอกาสที่เราจะสร้างบุญสร้างกุศลสะสมบุญบารมีของตัวเอง เพราะเรื่องทรัพย์สินเงินทองเลิกสวนไร่นาข้าทาสบริวารเนี่ย เราเอาติดตัวไปไม่ได้เลยสักชิ้นสักอันสักคน เรามาตัวเปล่าเราก็ไปมือเปล่า เอาอะไรไปไม่ได้ แต่สิ่งที่จะไปกับเราไม่ว่าเราจะยังคิดยังไงก็ตามก็คือบุญกับบาปนั่นเอง การสร้างพระเป็นบุญใหญ่ญาติโยม ถ้าญาติโยมปรารถนาความสุข ก็ หาโอกาสสร้างพระถึงเราจะสร้างเองไม่ได้ ก็ไปร่วม สร้างกับคนอื่นเขาแต่ถ้าเขาสร้างเสร็จแล้วเราก็ควรหาโอกาสไป สักการะบูชาไปกราบไหว้ ไปช่วงตรุษจีนหลายที่หลายแห่งที่ มีพระใหญ่ก็จะมีญาติโยมไปทำบุญกัน ก็ขอโมทนาให้บุญกุศลที่ญาติโยมได้บำเพ็ญแล้วจงเป็นพระปัจจัย เกื้อกูลแก่สุขภาพพระมัยของญาติโยม ให้แข็งแรง ได้มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งในหน้าที่การงาน ในชีวิตครอบครัวโดยทั่วทั่วกันทุกคนทุกคนเถิดขอเจริญพร
เลือดสุพรรณเคยหาญในการศึก เหี่ยมพึก กล้าสู้ไม่รู้นี้ ไม่คลา
พี่อาจพี่วิทย์นี่ไงไมกออย่าง
ฮะ
เห็นยังไมกออย่าง
ไอ้มังกรใหญ่เนี่ยนะ
ใช่
ยังจะเอามาเล่นอีกเหรอเนี่ย
โอ้โห
ทำไมอ่ะก็เล่น
พอเถอะพอเถอะ
ทำไมอ่ะ
เล่นแต่มังกรใหญ่มังกรใหญ่มันน่าเบื่อ
โอ้ยไม่เห็นน่าเบื่อเลยแล้วนุชโกหกที่ไหนอ่ะก็ไม่ได้โกหก
มังกรใหญ่ก็มังกรใหญ่เฮ้อะ
คนชนะทำอะไรก็ได้
ให้ชอกช้ำ แสนอนาถชาติไทยเอ๋ ยเขาเคียนข้าเพราะว่าเห็นเป็นเฉลยจะนิ่งเฉยอยู่ทำไมพวกไทยเรา
มังกรใหญ่หรืออุทยานมังกรสวรรค์ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรหมู่บ้านมังกรสวรรค์โอ้โหทั้งหมดนี่คือชื่อนะครับของสถานที่แห่งนี้แห่งเดียวเท่านั้น เป็นสิ่งที่มันเราเรียกว่าเป็นสถานที่ที่ต้องมาไหว้ต้องมาชมให้ได้อีกสถานที่หนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
กู้คืนเถอะเราเอ๋ยถึงตัวตายอย่าเสียดายชีวิตเลยมาถวาย
พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรก่อตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสที่ประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนมีความสัมพันธ์กันทางการทูตครบ 20 ปีเมื่อปีพุทธศักราช 2539 ภายในนั้นจัดแสดงประวัติศาสตร์ของจีนแบ่งออกเป็นห้องนิทรรศการทั้งหมด 18 ห้องด้านหน้าเป็นประติมากรรมท่ารำมวยจีนครับ มาสุพรรณบุรี มาวันเดียว เที่ยวไม่หมดหรอกครับเสียดายจริงๆเลยยังไม่ได้พาไปชมตลาดสามชุก ตลาดสามชุกนี่ก็คือตลาดร้อยปีเลยนะครับที่มีของกินของใช้ของขายมากมายตั้งอยู่ที่อำเภอสามชุก เป็นตลาดร้อยปีจริงๆนะครับน่าตื่นตาน่าตื่นใจใครบอกว่าตลาดโบราณน่าเบื่ออย่าไปเชื่อครับของไม่ดีตลาดไม่น่ามาจะอยู่มาได้อย่างไรตั้งร้อยกว่าปีตลาดร้อยปีสามชุกก็อยู่ที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นไง
อยู่ไม่สุขเขามารุกแดงกระหน่ำ
สถานที่น่าชมยังมีอีกหลายแห่งนะครับยังไม่หมดแต่เวลาที่จะพาไปนี่สิครับหมดซะและ ขอแถมท้ายหากไม่ได้ไป แหมผมว่าเสียดายนะควรไปที่ที่นี่เลยนะครับถ้าหากมาสุพรรณบุรีพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเจดียุทธหัตถีนั่นเองครับตั้งอยู่ที่อำเภอดอนเจดีเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยอันยิ่งใหญ่ที่สองพระมหากษัตริย์ของชาติไทยและประเทศพม่ากระทำยุทธหัตถีการยุทธบนหลังช้างอันเป็นประวัติศาสตร์ที่กล่าวขานกันมานานหลายร้อยปีครับ สำหรับวันนี้ เวลาหมดแล้วล่ะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสในวันหยุดต่อไปนะจังหวัดสุพรรณบุรียินดีต้อนรับมากันนะจ๊ะมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีเลยโอ้โหแต่เน้นนะมาแต่เช้าแล้วก็วันเดียวเที่ยวไม่หมดครับ
อยู่ไม่สุข เขามารุกแดงกระหนำให้ชอกช้ำแสนอนาชาติไทยเอ่ยเขาเคียนข้าเพราะว่าเห็นเป็นเฉลยจะนิ่งเฉยอยู่ทำไมพวกไทยเรา มาด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณเอ๋ย เลือดสุพรรณเราประจันอย่าได้พลั้งเลย